ดาวเสาร์ย้าย 5 ธันวาคมนี้ ลัคนาราศีพิจิก จะออนไลน์รุ่งพุ่งแรงหรือไม่ จะมีการเดินทางบ่อยหรือเปล่า แล้วจะได้เพื่อนใหม่จริงไหม ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องอาจารย์เกรทเทวา Channel ได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า EP นี้เป็น EP ของลัคนาราศีพิจิกครับ ก็คือคนที่เกิดช่วงเวลาราศีพิจิกก็ฟังได้ หรือคนที่เมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดนะครับ ลัคนาสถิตพิจิกก็ฟังได้ดีเช่นเดียวกันเลยนะครับ และที่บอกนะครับว่าดาวพระราหูก็ย้ายแล้วนะครับ ดาวพฤหัสก็ย้ายไปแล้วนะครับ ต่อมาก็ถึงคิวของดาวเสาร์นะครับ ก็คือย้ายวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะครับ ได้อยู่ไปถึง 2 ปีครึ่งเลยนะครับ ก็คือวันที่ 1 เดือนมีนาปี 2566 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคำทำนายนี้ใช้เวลายาวนานนะครับ ตรงนี้ แล้วก่อนที่เราจะไปฟังเรามาดูกันนะครับ ว่าเทวดาพระเสาร์เป็นอย่างไรครับ ก็ต้องขอขอบคุณสถาบันพยากรศาสตร์มาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นภาพก็คือเทวดาทรงเสือหรือทรงพยัคฆ์นั่นเองนะครับ ก็แสดงถึงความมีอำนาจมีบารมีนะครับ มีฤทธิ์มีเดชนะครับ แต่ก็ต้องไม่ประมาทรอบคอบนะครับ ต้องระมัดระวังเนื้อระวังตัวนะครับ เพราะอยู่บนหลังเสือเนี่ยถ้าตกมาอาจจะโดนเสือทำอันตรายได้นะครับ ก็ส่งผลให้คนที่มีดาวเสาร์เด่นนะครับ เป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นนักวางแผน เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นคนที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะนะครับ เพราะว่าปรัชญาทางโหราศาสตร์กล่าวไว้แล้วครับว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาครับ เพราะฉะนั้นต้องเจออะไรที่มันหนักๆยากๆโจทย์ยากๆอะไรแบบนี้นะครับ ชีวิตมีภาระต้องรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบสูงนั่นเองนะครับ และเขาก็มีนะครับบอกว่าอุปสรรคที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน นี่แหละครับคือจุดเด่นของดาวเสาร์เลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ และเมื่อดาวเสาร์ย้ายนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ไปไหว้เทวดาพระเสาร์ทรงเสือนี่นะครับ สวยงามหนึ่งเดียวในเมืองไทยนะครับ ที่วัดเจ้าอามบางขุนนนท์ได้เลยนะครับ และด้านข้างจะเห็นว่ามีพระราหูอยู่ข้างๆด้วยฮะเป็นเพื่อนเป็นคู่มิตรกันนะครับ มันไหว้แล้วก็ จะเกิดการเกื้อกูลช่วยเหลือกันด้วยนะครับ ก็ไปไหว้กันได้เลยนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ช่องอาจารย์เกรทเทวาแนะนำให้กดติดตามตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งตรงคำว่าทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นว่าติดตามแล้วนะครับ ทีนี้แหละครับ จะได้ไม่พลาดทุกคำทำนายล่วงหน้านะครับ เพราะเราฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ มันดีกับตัวคุณแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ต้องบอกเหมือนกันนะครับ ว่าคำพยากรณ์นี้นะครับ เป็นดาวจรเป็นภาพรวมเป็นสมาร์ทกว้างๆนะครับ ถ้าให้แม่นยำการันตีตรงนะครับ ต้องดูพื้นดวงบวกดาวจรด้วยนะครับ สนใจก็แอดไลน์มาดูกันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดาวเสาร์ที่ย้ายในวันที่5ธันวาคมนี้นะครับ ของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย คือตัวแทนภพสหัชชะครับก็จะกลับมาเป็นสหัชชะเรียกว่าสหัชชะสหัชชะเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะครับ และจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแน่นอนครับจากประสบการณ์ที่ดูดวงมานะครับและบวกกับตำราคัมภีร์ทางโหราศาสตร์นะครับใครที่ดาวสหัชชะเด่นนะครับเป็นเกษตราธิบดีนะครับโอ้โหเรียกว่าทำเพจทำออนไลน์นะมีผู้ติดตามไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นนะครับ แน่นอนครับถ้าถึงหลักหมื่นนี่ถือว่าเยอะนะครับเพราะนั้นบอกเลยว่าออนไลน์รุ่งพุ่งแน่นอนนะครับแล้วก็ปังปุริเย่นะครับ นั่นก็หมายความว่า ใครที่ทำอยู่แล้วก็ทำต่อนะครับมีมุมที่จะ สำเร็จร่ำรวยนะครับหรือสองใครที่ยังไม่ทำลองหันมาทำนะครับ รับรองแป๊บเดียว ผู้ติดตามมาแล้วครับหลักพันหลักหมื่นครับและอย่าลืมครับดาวราหูก็มีผลต่อเรื่องออนไลน์มาก็มาเล็งลัคนาได้กีตะ สัตต้องภูเมนอสุรินองเกณฑ์กล่าวไว้ด้วยนะครับเห็นไหมก็ดีทั้งคู่เลยเพราะนั้นก็ มองได้เลยนะครับเรื่อง สื่อดิจิตอลออนไลน์เนี่ยจะนำมาซึ่งความสำเร็จก็นำมาซึ่งความร่ำรวยนั่นเองนะครับตรงนี้และดาวการเงินเห็นไหมก็ไปอยู่ในเรือนสหัชชะก็เกี่ยวกับออนไลน์อยู่แล้วเพราะนั้นฝากไว้เลยครับทำเถอะครับแล้วดีอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ อันนี้ก็บอกได้เลยเหมือนกันนะว่า ดาวเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของภพ สหัชชะนะของราศีพิจิกเนี่ยเสาร์คืออะไรครับยาวนานใช้ระยะเวลาเก่าแก่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อดาวเสาร์ย้ายไปเนี่ยเราก็จะได้เพื่อนใหม่มิตรใหม่นะครับที่อายุมากกว่าเรา หรือวัยเดียวกันแต่หน้าเนี่ยไปแล้วครับ ดูแก่ดูสูงวัยหรือ หน้าไม่แก่ก็ได้นะแต่ประสบการณ์เขาแก่กว่าเราอย่างแน่นอนครับ เช่นเราไปวงการสมมติวงการออนไลน์ก็ได้ที่เราเพิ่งเข้าไปเนี่ยเราจะไปเจอคนรุ่นใหม่นะครับไฟแรงแต่เขาทำมา10ปีแต่เราเพิ่งเริ่มเข้าไปเมื่อไม่ถึงปีอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คบหาสมาคมไว้เลยนะครับอันนี้จะดี เพราะว่าภพสหัชชะสหัชชะเป็นเกษตรแปลว่าเพื่อนใหม่จะนำมาซึ่งความมั่นคงได้นะครับแล้วก็จากประสบการณ์ด้วยนะเคยเห็นเยอะมากนะครับ ลัคนาราศีพิจิกเพื่อน ตัวเองเพิ่ง20 25นะแต่ คนรู้จักเพื่อนเป็นรุ่นแม่เลยนะครับ40 50เลยนะอันนี้ชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราได้เพื่อนใหม่ที่มีอายุมากกว่า หรือประสบการณ์มากกว่าอันนี้ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้เข้าไปคบค้าสมาคมได้เลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมแล้วก็นำไปสู่เรื่อง connection เนี่ยจะพารวยเลยนะ ก็คือเพื่อได้เข้าสังคมใหม่ ได้มิตรภาพอะไรใหม่ๆเนี่ยพยายามเก็บเกี่ยวเก็บนามบัตรเก็บเบอร์โทร add ไลน์ add เฟซ add IG กันไว้เลยนะครับ สักวันหนึ่งหรือดีไม่ดีเนี่ยมันจะมีมุมที่จะ นำไปสู่การทำธุรกิจร่วมกันและนำไปสู่ความสุขความสำเร็จได้เลยนะครับนะอันนี้ก็ให้ keep connection เจอใครเนี่ยอย่าเพิ่งไปแรงใส่เขาอย่าเพิ่งไปเยอะกับเขาเพราะอะไรเพราะเราประจำตัวเป็นดาวอังคารดาวอังคารเป็นดาวบาปเคราะห์เป็นดาวที่ลุยเป็นดาวที่ แรงในระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไป ใส่อะไรเขาเยอะพยายามเก็บความสัมพันธ์ยิ้มแย้มแจ่มใสสร้าง connection สร้างสายสัมพันธ์ service บริการไว้ก่อนนะครับ จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับอันนี้บอกเลยนะครับตรงนี้ แน่นอนครับสหัชชะเนี่ยเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ เพราะนั้นจะเดินทางบ่อยขึ้นนะบอกเลยชีพจรลงเท้าครับอยู่ไม่ติดที่อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้เพราะนั้นถ้ามีเรื่องอะไรที่มันต้อง move ต้องเดินทางต้องขับรถหรือต้องออนไลน์หรือต้องใช้มือถือบ่อยขึ้น จัดเลยครับแต่มันจะเป็นลักษณะแบบอึดถึกทนก่อนนะครับเพราะดาวเสาร์เป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์ครับจะต้องฝ่าฟันจะต้องต่อสู้จะต้องมีอุปสรรคเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ครับเพราะนั้นถ้าเกิดมันเจอเรื่องแบบนี้จะไปแล้วไปยากจังทำไมไปในที่ที่ลำบากลำบากไม่ได้ไปที่ที่สวยงามให้รู้ไว้เลยนี่คือดวงเราครับ ไปเถอะครับอึดถึกทนน่ะจะนำมาซึ่งความสำเร็จเช่นไปแล้วไปเจอแรงกดดันไปแล้วไปเจอตอก่อนในช่วงแรกอะไรเงี้ยอดทนครับอย่าท้ออย่าถอยอย่าล้มเลิกครับรับรองผ่านไปอีกไม่นานเนี่ยไม่ถึงปี66หรอกครับก็จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยนะครับอันนี้บอกไว้แล้วนะว่าจะต้องเจอลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเจอจริงๆก็ทำนายไปแล้วก็ลุยต่อครับให้มองเป็นเรื่องปกติให้มองเป็นเรื่องขำๆไปเลยนะครับตรงนี้ นะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนอันเนี้ยที่เพื่อนนำปัญหามาให้เนี่ย ก็ แนะนำว่าส่วนใหญ่เป็นเพื่อนเก่าๆนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย มันจะเหมาะกับคนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆนะแต่ถ้าเป็นคนเก่าๆก็ฝากไว้ระมัดระวังเพื่อนอาจจะเอาปัญหาอะไรมาให้เราต้องแก้ก็ได้เพราะอะไรดาวเสาร์เป็นบาปพระเคราะห์ไงโทษทุกข์จะเอาทุกข์มาให้เราเพราะนั้นก็เช็คให้ดีนะครับว่า ใครจะนำปัญหาอะไรมาให้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะถ้าดาวเสาร์เดิมใครไม่ดีเนี่ยจะเกิดปัญหาได้แต่ถ้าดาวเสาร์เดิมดีเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ ส่วนการเงินเนี่ยก็เห็นทีจะต้องไปเกี่ยวข้องนะครับกับการติดต่อสื่อสารเจรจาเดินทางนะเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสเนี่ยก็ไปอยู่ในเรือน สหัชชะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินก็อาจจะต้องมีการหมุนเพิ่มขึ้น แล้วนะเป็นนิดก็คือต้องมีรายจ่ายเห็นไหมจ่ายไปเพื่อจะได้มานะครับที่ผ่านมาเหมือนจะได้กับได้เลยนะแต่ตอนนี้อาจจะมีของการจ่ายการลงทุนการทำอะไรเพิ่มเติมเช่น ลงทุนกับการเดินทางลงทุนอะไรกับการไป เข้าสัมมนาเพื่อจะพบปะสังคมใหม่ connection ใหม่เนี่ยทำได้เลยนะครับแล้วจะได้กลับมามากกว่านั้นอีกอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนโชคลาภเนี่ยเบาบางลงนะครับเพราะว่า ดวงดาวเสาร์ที่มาตรงเนี้ยก็ไม่ค่อยได้สัมพันธ์กับการ เสี่ยงโชคเท่าไหร่นะครับแต่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแหละถ้าพื้นดวงมียังไงก็ถูกอีกนะครับแต่ถ้าแนะนำก็คืออะไรให้ซื้อกับคนสูงวัยกับคนมีอายุนะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้แล้วก็ฝากเพื่อนซื้อหรือเดินทางออกไปซื้อ อะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าไม่ใช่อยู่บ้านแล้วก็ซื้ออะไรเงี้ยจะไม่ค่อยถูกนะครับถ้าไปแล้วซื้อ ถูกหรือไปกับเพื่อนแล้วเราก็ไปซื้อด้วยมีโอกาสถูกนะครับนี่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับแต่นี่คือแนะนำให้นะครับ ข้อสุดท้ายแล้วคือ สุขภาพครับตัวเราเองเนี่ย โอ้โหเดินทางบ่อยนะครับเดินทางแบบดาวเสาร์อีกเหนื่อยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังสุขภาพที่เหนื่อยจากการเดินทางพักผ่อนน้อย นะครับหรือเดินทางไปก็ไปเจอแดดเจอฝนเจอลม อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวออกจากรถร้อนเข้ามาในรถเย็นเนี่ยเห็นไหมป่วยได้เพราะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพตรงนี้ด้วยคือไม่ได้เป็นอะไรมากมายแต่ก็มันจะเหนื่อยล้าอ่อนล้านะครับเพราะนั้นก็ออกกำลังกายฟิตร่างกายไว้นะครับบำรุงด้วยอาหารเสริมอะไรบางอย่างก็ได้นะครับตรงนี้จะได้มีพลังเนาะ ส่วนความรักเนี่ยแนะนำให้ประคับประคองนะครับเพราะดาวราหูเล็งรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีนะครับใครมีคู่แล้วก็ประคับประคองกันไปนะครับใครโสดก็ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆเรียนรู้ไม่ต้องแบบเจอปุ๊บรักปั๊บแล้วจะลงเอยเลยไม่ได้นะครับต้องใจเย็นๆเรียนรู้กันไปเป็นปีๆนะครับแล้วจะดีนะครับตรงนี้ นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกกับดาวเสาร์ย้ายนะครับตรงนี้ แล้วเราก็มีโปรโมชั่นใหม่นะครับสำหรับคนที่ฟังแล้วโอ้โหรู้สึกโดนนะครับแล้วอยากจะตรวจดวงชะตานะครับนี่ครับโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ครับ Happy New Year นะครับปกติจะดูดวง799 บาทได้แค่1ครั้งนะครับแต่แถมฟรีให้อีก1ครั้งนะครับภายใน3เดือนเนี่ยหลังๆมีคนสนใจเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าดูแล้วดูอีกดูแล้วให้แฟนดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับก็ ติดต่อได้เลยนะครับที่ Line @great65 นะครับจะมีแอดมินน่ารักมาคอยตอบให้นะครับ สิ้นสุดวันที่31เดือนธันวาคมนี้แล้วนะครับเพราะนั้นรีบหน่อยนะครับตรงนี้ของดีมีน้อยนะครับนะการเงินการงานสุขภาพโชคลาภความลับทุกเรื่องทุกอย่างสีมงคลเลขมงคลเบอร์มงคลอะไรต่างๆให้ได้หมดเลยทุกปัญหามีทางออกครับปรึกษาอาจารย์เกตเทวาได้ครับ และที่ ฝากไว้อีกนะครับก็คือรับออกงานอีเวนต์นะครับ นี่ครับเคยไปออกมาแล้วเห็นไหมครับมากันทั้งครอบครัว Family นะเกี่ยวกับรถ คือได้หมดนะครับงานอีเวนท์ที่ไปพูดก็คือเกี่ยวกับโหราศาสตร์ว่าดวงดาวดาวย้ายไปยังไงหรือจะไปดูดวงภายนอกนอกสถานที่นะครับก็นัดมารวมคนมาแล้วก็ติดต่อ LINE เกรด65ได้เลยนะครับตรงนี้ ยินดีครับรับรองจะได้รอยยิ้ม smile face กลับไปอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ แล้วก่อนจากกันไปครับใครที่อยากรู้ลัคนานะเพราะลัคนาแม่นยำกว่าราศีแน่นอนนะครับฝากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดใต้คลิปนะเป็นพ.ศ.เกิดนะครับแล้วก็เวลาเกิดเป๊ะๆบวกจังหวัดเกิดด้วยจะดีมากนะครับใครให้ครบตอบแน่นอนถ้าใครให้ไม่ครบก็ไม่ได้ตอบก็ต้องเข้าใจตรงกันไว้ด้วยเพราะข้อมูลไม่ครบนะครับแล้วก่อนจากกันไปไปชมคลิปถัดไปนะครับดาวพฤหัสย้ายกับลัคนาราศีพิจิกจะดีอย่างไรนะมีเกณฑ์ถึงได้บ้านได้รถด้วยนะครับไปฟังได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งนะครับ Subscribe Follow นะครับกดไลค์กดแชร์ เพราะว่าฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนอีกครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์เกรทเทวาครับ